ก็เป้าหมายก็อย่างที่บอกไว้ครับแชมป์ต้องอยู่ที่ชัยนาทเท่านั้นครับ
รอบชิงแล้วครับล้างแน่นอนครับเต็มที่ครับบอกว่าเป้าหมายเรามีแล้วครับคู่สุดท้ายของวันสุดท้าย
ชัยนาทหวานเจี๊ยบครับสนุกมากครับเหนื่อยแล้วก็เข้มข้นดุเดือด
ก็เคยมีประสบการณ์ปี 2023 ครับที่ผมเล่นกับรุ่นพี่ก็เข้าชิงชนะเลิศแต่ตอนนั้นแพ้ผลครับวันนี้ผมเข้าได้แล้วครับพวกพี่ๆครับก็จะไปให้ถึงที่สุดครับจะไปให้ถึงแชมป์ก็ดีใจที่ได้เซฟท้ายเกมช่วยเพื่อนในวันนี้ครับ
โอเคอยู่ครับผมแต่ก็ยังไม่เก็บ clean sheet ครับผมแต่มีจังหวะเซฟสุดท้ายถือว่าช่วยเซฟได้เยอะครับผมโดนลูกกี้นี่อาจจะเกมเปลี่ยนเลยก็ได้ครับผม
ตอนแรกเรานำก่อนแล้วก็โดนตีเสมอลงไปก็เปลี่ยนเกมชนะได้ครับ
ยินดีครับและดีใจครับวันนี้เด็กทำตามเป้าครับเขาทำงานมาหนักก็ส่งที่เขาแล้วเขาได้เข้าชิงสนามสุขครับ
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับในรอบชิงไม่ว่าใครก็ตามผมสู้เต็มร้อยอยู่แล้วครับ
เต็มที่ แล้วก็ไม่ทำให้คนชัยนาทผิดหวังค่ะโหมันสุดๆเลยใจ จะวายหัวใจจะวายค่ะน้องๆเล่นกันสุดยอดมากเลยค่ะ
ดีครับก็สร้างมาตรฐานสูงเลยครับก็รุ่นน้องจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็ฝันให้ไปถึงแชมป์ครับอยากได้แชมป์ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เป็นเกมที่ดีครับทั้งคู่ครับทั้งอบจชัยนาทเองแล้วก็ทั้งหัวหินครับเขาก็จังหวะจบสกอร์ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะครับส่วนของเราเองก็มีสมาธิอยู่กับเกมตลอดแล้วก็เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับวันนี้
ดีใจครับก็เด็กทำได้ดีครับ ที่ตั้งใจที่ซ้อมไว้ครับผมรอบต่อไปก็มันแมตช์เดียวแล้วนะก็ทำงานหนักกันมาครับก็เหลืออีกก้าวเดียวแล้วครับผม
หัวหินเป็นทีมที่ดีครับแล้วเราก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากครับแต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับจะซ้ำไม่ซ้ำเดี๋ยวรู้กันครับ